สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็จะพาเพื่อนพี่น้อง มาพ่นน้ำหมักกันอีกแล้วนะคะ เราจะพ่นน้ำหมัก อันนี้มีทั้งยาฉุน น้ำส้มสายชู น้ำส้มควันไม้ แล้วก็ น้ำหมักมังคุด เราผสมอยู่ด้วยกันนะคะ เอามาผสมกัน แล้วเราก็จะเอาไปฉีดพ่นผักของเรานะคะ แมลงมันมาตอมเยอะเนาะ ผักของเราเนาะ นี่ค่ะ ไอ้ที่เราทำไว้ ป๊อกกี้นี่แหละค่ะ ที่เราจะเอาไปฉีดเนาะ เราก็มีผ้าขาวบางๆ รองมัน รองไว้นะคะ พี่น้อง ใช้ผ้าขาวบางรองนะ รองไม่ให้มีตะกอน ไม่ให้มีขี้ผงอะไรหล่นลงไปข้างในเนาะ ไม่งั้นมันจะฉีดไม่ออกเนาะ นี่ค่ะ น้ำหมักเราก็ใส่ไปเต็มเลยนะคะ ใส่อย่างละแก้ว อย่างละแก้วเนาะ ที่เราเอามาผสมกันไว้ตรงนี้นะ น้ำหมักเปลือกมังคุด แล้วก็น้ำหมักยาฉุน น้ำส้มสายชู แล้วก็เหล้าขาวเนาะ เราใส่นี่ไป แต่เรามาเติมเอาข้างนอกเนี่ย ที่เราไม่ได้ใส่หมักไว้ก็คือ ผงชูรส และกระทิงแดงนะคะ เราเอามาใส่ตอนที่เราจะเอาไปพ่นฉีดนี่แหละค่ะ เราไม่ได้เอาใส่หมักไว้เลยนะคะ มันจะได้ผลดีมากๆ ต้นไม้ ผักอะไรก็จะงาม ผักที่เป็นดอกเป็นผลก็จะออกดอกออกผลเยอะนะ อย่างถั่วแปบหรือผักขี้หูดเนี่ย เก็บได้ตลอดนะคะ เพราะว่ามันจะดกมากๆ เราใช้น้ำหมักแบบนี้ทำนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ไม่มีพิษไม่มีภัยเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสารพิษ เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรสักอย่างเลย เราใช้แต่น้ำหมัก ฉีดพ่น แต่ต้องขยันฉีดพ่นนะคะ ถ้าเราไม่ขยันฉีดพ่น มันก็จะมีแมงมาเยอะ แมงก็จะมากัดมากินผักอะไรของเราเนาะ เราต้องขยันฉีดพ่นนะคะ 3 วันก็ฉีดที หรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ฉีดที ถ้าเราทิ้งไว้นาน พอน้ำหมักมันระเหยแล้ว แมงมันก็มาเหมือนเดิมนะคะ บางทีเราฉีดตอนเช้าเนาะ ตอนเย็นเรารดน้ำ แมงมันก็มาเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปฉีดนะคะพี่น้อง เราต้องใช้ผ้าขาวบางรองมันก่อน กรองมันเนาะ ไม่ให้มีตะกอน เราก็ใช้ป๊อกกี้นี่แหละค่ะ มันจะออกหรือไม่ออกไม่รู้ ว่าเราไม่ได้ทดลองหัวมันเลยเนี่ย เมื่อกี้เราเอาไปล้างเนาะ แต่หัวมันไม่ได้ไปล้างเนาะ หัวฉีดมันเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ลองดู ลองดู ลองตรงนี้ก็ได้ อ้าว ได้ผล เราจะฉีดผักขี้หูดก่อนนะคะ เก็บแล้วเก็บอีก ตัดแล้วตัดอีก มันก็ดกให้เรานะคะ ดูแมงสิคะ พอเราฉีด มันวุ่นเลยนะคะ อ้าว ลมไม่พอ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ฉีดมันไว้ มันก็จะไม่ค่อยมีผลใหม่เนาะ ไม่ค่อยมีฝักมีลูกใหม่เนาะ พอเราฉีดมันเนี่ย ต้นเก่าขนาดไหน มันก็ยังมีฝักให้เราดกอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย ถึงมันจะสั้นแต่มันถึงไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรของมันอะ มันจะเป็นพวงสั้นเนาะ แต่มันก็มีลูกดกนะคะเนี่ย นี่ค่ะ แมงบินว่อนเลย อันนี้มันกำลังจะดอกเนาะ เราเก็บไปตั้งหลายรุ่นแล้วนะคะ เก็บแล้วเก็บอีก เพราะเราฉีดน้ำหมักไป มันก็มีมาให้เราเก็บอยู่ประจำนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนทำสวนวันๆ ก็ขลุกอยู่กับสวนเนาะ ไปหาพี่น้องช้าก็อย่าว่ากันนะคะ แต่พยายามไปให้ทุกบ้านทุกคนนะคะ จะไปกลางคืนนะคะ กลางวันไม่ค่อยมีเวลา ส่วนมากก็จะไปกลางคืนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ จะพ่นน้ำหมักก่อนนะคะ นี่แหละ เคล็ดลับที่ทำให้ผักของเรา สวยงาม ออกดอกออกผลอย่างดีเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัว โชคดีมีสุขกันทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ